ผู้นี้มาถึงแล้ว
อะไร ก็
ทองจะใช้ไหม
ไม่ใช้ก็เอาไว้ในกล่องสิ
กูจะเอาไปแอปเปิลไงไอ้แอปเปิลไอ้
โอ้โหครับอะไรเยอะแยะพอแล้ว
แครอทอะ
มึงจะคราฟอะไรเยอะแยะ
มั้ง
มาแล้วมาแล้ว
ถ้าคราฟมาก็แบ่งเพื่อนมา
ยาฮิว นั่นแหละครับไป
แป๊บนึงนะ
นะ
แล้วอยู่ในนั้นน่ะ
อ่า
ทองไอ้นั่นน่ะ
เออ 13อันแล้ว
แครอททองอะฮิวได้
สิบสามอ่ะ
ขอ
13อันแล้วมัน
เหลือเก้าแล้วกูขอ
โดนแล้วดูนี่กูใช้ไอ้น่ะ template ผิดอันเว้ย
อ๋อเพจอันนั้น เป็นเพจทำลวดลาย
แครอททองมันฮิวได้กี้ลองกินดูดิมันฮิวได้ไหม
เออ ไอ้ผิดอันเว้ย
อะไรนะ ลายอันนี้ลาย
เอาไป
Netherite เหรอ
เออลายเล่นทลายโคตรเท่
ลาย Netherite
แล้วเป็นทำทุก
ไอ้เหี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยวนะ
กูใช้ผิดอัน
มันใช้ไอ้นี่ไม่ใช่เหรอไอตูนมันใช้
เดี๋ยว
template
ใช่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 เพจไอตัวอัพอะน้องยังบอกว่าอัพสองอันขึ้นข้างบนอะ
Ender
แต่ประเด็นคือทำชุดทำทั้งชุดเลยนะผมไม่เข้าใจว่าทำทั้งชุดได้ไง
อ๋อไอ้
เออ
เออ
ดู
กูเข้าคือไอ้ที่นิกมันบอกว่าไอ้
ตุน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  ตุนตุน
สอนขึ้นอ่ะมันถูกแล้วเว้ยแต่แม่งมันพูดมากเยอะเกินไงจนกูฟังไม่รู้เรื่อง
อะไร อะไร
อ่ะ
ฮะ
มึงถือไอ้นั่นดิแครอททองดิ
อะไร
โอเค
นะ
กูได้ละ
อะไรอะ
นิก
ขึ้นเกมไอ้เหี้ย
นิกพูดมากจังวะ
นิกพูดมากจังเขากำลังทำภารกิจ
นิกครับนิกเงียบๆเลยได้ไหมครับ
เอายัง ถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง
อ่ะ
อ่ะ
ถ่ายรูปยังถ่ายรูปยัง
ถ่ายรูปถ่ายรูปมาถ่ายรูป
ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูปตรงไหนตรงไหนตรงไหน
ถ่ายรูป
จะลงเลยไหมหรือว่ายังก่อน
เฮ้ยเดี๋ยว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 เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
ลงเลย
เนี่ยเดี๋ยวตินชนายได้ลงไปคนแรกนะ
เนี่ยกูจะเตะ
ยังเอายัง
กูจะตีให้มัน
เฮ้ยทุกคนขึ้นมาวันนี้ทุกคน ขึ้นมาวันนี้
มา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 
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
โอ้ย
ด้วย
เกาะพิษทุกคนเลยเนี่ย
ไอ้เดี๋ยว
นี่ถ่ายรูปเสร็จแล้วก็ตี
ครับ
มามา
คนตกทีละคนเนี่ย
ไอ้
<laughs>
บอกพูดหน่อยนิกฟังอยู่
ไอ้
ปอนปอนปอน
นั่น
ปอน
อะไรวะ
อ่ะ
ปอน
นิก
นี่ไม่ใช่นะโอเค โอเค
อะไรอ่ะนิก
มามาตากล้องอยู่ไหน เอ้ยถ่ายยังถ่ายยัง
อ๋อ
ยัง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 
ฟิ วฟิตีตกให้แล้วเนี่ย
รอกี้
ฟิว
เอ้ยนี่หยุดพูดกันได้ไหมจะอัดคลิปเนี่ย
เฮ้ยรอปอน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 
รอบสองสิ จะเหลือแค่อีกสองข้างอะที่มันติดกับบันไดอ่ะ
เอ้ยไอ้
นิกพอน
ปอนแล้วปอนปอนมานี่ปอนขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา
ตอนมาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยวได้ถ่ายรูปเลย
โอ
ถ่าย้รูปโอ้ย
เอายังยัง เฮ้ย
แรงเฮ้ย
ระวัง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 
ย่อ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 
ย่อไว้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 
เอาไว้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 
ขยันเกิดเนาะ
ฟิวขึ้นมาฟิวถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป
มามามาตากล้องตากล้อง ถ่ายตากล้อง
ไม่ใช่กู
ตรงไหน
ถ่ายตรงไหนอะเอาจริงไม่หยุดเลย
มามามาถ่ายอยู่ใช่ไหม
มา
ถ่ายอยู่เอ้ยทุกคนไอ้
ไอ้ป่องกูไลฟ์อยู่ปะ
คุณ มา ไอ้หันซ้ายหน่อย
ดูอยู่ดู
มอง
อ่า
โอเค
เห็น
ไอ้
ไหมเห็นไหม
เออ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 ดูอยู่
เห็นแล้วไหม
โอเคนะ
เห็นแล้วไหม
เรียบร้อยเรียบร้อย
เฮ้ย
เอาเหี้ย
เอาไปเอาฟิวกูไปแล้ว
เอา
ลงเลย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 
เรียบร้อย
เอาไปดิ
ลงเลยถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
เอาถ่ายแล้วใช่ไหมเอา
เราลง
เฮ้ยระวัง
เอ้ยเดี๋ยว
เลย
เฮ้ย
อัดคลิปยัง
ลงเลย
ระวังนะ
อัดคลิปยังเอาช่างแม่งอะอัดคลิปยัง
ลงเลยลงเลย
ไอ้อัดคลิปยังอุ้ยเหี้ย
ระวังระวัง
ชนะหยุดพูด
ต่อบล็อกต่อ
แป๊บนึงขอ
ชนะหยุดพูด
ระวังระวัง
เฮ้ยเวกไอ้เหี้ยเวก มีเวกด้วย
ไม่ใช่เวก ไฟไหม้
อยู่นิ่งๆอยู่นิ่งๆ
เออเวท
เฮ้ย
อุ้ยเจ็บ
ตัวหนึ่ง
จะตกกูจะตก
ดูกล่องกำแพงกล่องกำแพงปิดก่อน
ต่อไว้ต่อไว้
ไม่กัน
ได้
อย่าวางน้ำอย่าวางน้ำอย่าวางน้ำเดี๋ยวตก
ตีไม่ได้
ต่อ
เดี๋ยวตก
บันไดต่อบันไดต่อบันได
อุ้ย
ดูกล่อง
Enderman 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 Enderman
เออเดี๋ยวกำแพงก่อน
เฮ้ยเวก
ขโมย
เชี่ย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 ระวังระวังระวัง
ตีไว้ตีไว้
ใครไปวะ
โอ้ยไอ้
เฮ้ยอะไรวะ อ๋อกูกดบล็อกไว้ดีกว่า โลกูมีแปดบล็อกด้วยบล็อกแล้วมันจะติดพิษนี่หว่า
เออ
แล้วกดทำไมล่ะพี่ชาย
กูจะอุ้ยเหี้ย
เอายิงอะเอาฆ่าตัวฆ่า
ไหนมัน
ใครมีขวานใครมีขวานก็ตี
ตัวนี้ก่อน
ตายแล้วเอือ
เออ
เออเรียบร้อย
อะไรเนี่ย
เวก
เฮ้ยเดี๋ยวของตกเดี๋ยวของตกเดี๋ยวของตกไอ้ของตกไอ้
นี่ ของกูตกไอ้
ยอมต้องยอมต้องยอม
เฮ้ย
อุ้ย
ไอ้
ไอ้เหี้ย
เอามันเลียโดน
เฮ้ย
โอ้
เอ้า
เลีย
เลยอะ
อ๋อชนายเกิดแล้วมันรี
โอเค
ไอ้ของหมดเลยอ่ะไอ้
เอาใครจะวางเอาใครจะวางเอาวางทีละคนอะ
แค่
มีแค่นี้เนี่ยไอ้ของ
ผมอาตามผม
ใช่ไหนเอาใช่ไหนวาง
หายหมด หมดแล้วเว้ย
ใช่ไหนวางตบตบ
ของหายหมดเลยอ่ะ
ชนายชนายใจเย็นชนายใจเย็น
เอาวาง
ของหมดเลย
ต่อ
อย่าพูดอย่า
ต่อ
วางก่อนวางก่อน
พูดซ้อนกันอย่าพูดซ้อนกัน
มาออกมาใช่ใช่
เอาวางก่อนวางก่อน
โอเคผม
ใครก็ได้วางก่อนแล้ว
ต่อ โอเค
ไอ้ของกูใครเก็บไว้ไหม
ไม่ประเด็นคือพี่อยากบอก Enderman นะพี่ <laughs> ไปบอก Enderman เรียบร้อย
ไอ้
กูไม่ได้มอง
ตรงนี้มันจะรีไหมผมกลัวเหลือเกิน
ไม่รีไม่รี
ถ้ามีคนเข้ามาใหม่ก็เรีย
เออ
แต่ว่า
อย่า
นี่
มังกรมาแล้วเว้ยระวังระวังโดนสูบนะเดี๋ยวไป
เออนี่ มีของให้ เวกแม่งโคตรกุนเลย
มันมาจากไหนไม่เข้าใจ
ใจเย็นชนาย
ก็มันมีโจรมาดิ
วางบล็อกไม้ดีกว่าบล็อกดินมันเก็บได้ระวังนะ
โอเค
อ่าโอเค
อ่ะ
โอเค
ขุดทะลุไปเลยแม่งกันไว้ก่อนขุดทะลุไป
เออใช่
โอเคทะลุกันหมาไว้ก่อนเลย
เออใช่มี เออใช่มีใครเก็บของไว้ไหม ของว่า
ไม่
ไม่ทันแล้วใช่ไหม
เก็บไว้มันก็เก็บไม่หมดหรอกชนายมันตก
ผมหมด
เออนั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละขอเก็บไว้ของไว้ก่อนก็ได้
โอเคผมเก็บไว้
เฮ้ยแม่งโคตรเซ็งเลย
ตาย
เอา
เอาละทุกคน
โดน มังกรเอนเด
เอาละครับ
เอา
อร์เทเรตบอล
มีของไหมปอน
เอ้ผม
กูอยู่ด้านหลังเนี่ย
เอาตีผมไหมโอ
ขอ
เค
ไม่จองอ๋อ
ของหน่อย
มีแค่นี้มีแค่นี้
เยอะจัง อ๋อเยอะจัง
มีแค่นี้ที่เก็บมาได้
ลืม
โอ้ เนี่ยแม่ง ไม่มีอาวุธเลยอ่ะ
ชนาย
ใครมีอาวุธไหม ไม่มีอาวุธอะไรเลยว่ะเสียดาย
โอ้ยไอ้ อินเดอร์ดากอน
ชนายปีนขึ้นมาทำไม
อุ้ย
ตรงนั้นตียังเสาที่ผมต่ออยู่ตียัง
เฮ้ยเดี๋ยวของใครตกเนี่ยเดี๋ยวกูเก็บไว้ให้
เป็นของผม
ของฟิลของฟิลของฟิล
แป๊บนึง
เนี่ยไปไปไป แม่งเสียดายที่หายแล้วของกูหายเนี่ย
มันก็ช่างมันผ่านไปแล้วก็ช่างมันไปก่อน
ผมหายไปไหน
<laughs> กูจะสู้ยังไงเนี่ย
เดินเล่นไป
กลับไปเอาของได้เปล่าเดี๋ยวกูไปเอากลับไปเอาของก่อนได้เปล่าวะ
โอเคตีแล้ว
กลับยังไงต้องตายอย่างเดียวเข้ามาแล้วอะ <laughs> ตายจริงด้วย
ของใครนี่ของใครตกนี่
มังกรแม่งตีตกหมดเลย
ของใครตกนี่ไอ้กูเก็บมาละ
โอเคเก็บไว้เก็บไว้น่าจะของกูอะ
เก่ง
นี่แม่งโคตรโคตรจริงๆอะ โคตรเลยเวกนั่นอะ
แนะนำ แนะนำทำ
ชะไนอย่าพูดคำหยาบบ่อยกูขี้เกียจตัด
ขอโทษขอโทษ
ทำนี้
<laughs>
กู ไม่รู้ไหว
ทำสามชั้นทำบล็อกสามชั้นไว้กันตาย เดี๋ยว Enderman มันโฉบเราเว้ย
แม่งเอ้ยเวกนั่น แต่งยิบหาย หมดตัวเลย
โอเคเสาหนึ่งแตกแล้ว
มีใครสู้กับ Ender Dragon อยู่อะ
ยิงธนู
เสาถูกทำลายหมดแล้วใช่ไหม
เออเดี๋ยวดูให้เหลือสองเสา
ยัง
ไอตรงที่มีลูกกรงเดี๋ยวผมจัดการเอง
ยิงให้ละ
ไอตรงที่มีลูกกรงอะนะ
อืม
จริงเหรอ
แตกแตกหมดแล้วแตกหมดแล้วแตกหมดแล้ว
โอเคเก็บไปทีครับ
ทำไมกูซวยอย่างว่าชีวิตกูเนี่ย
เดี๋ยวนะอย่าเพิ่งตัดพ้อเดี๋ยวคลิปไม่สนุก
กลางอาณาเขตกลางอาณาเขต
ไปทีนี้ก็สบายแล้วไง โหแล้ว
ระวังระวังระวังกำลัง
shader อย่างสวย
จุด TNT ผมจุด TNT
โอ้ย โดนเหี้ย
โอเคผมมีธนู
ไอ้เกาะเพชรของใครเนี่ยก็ยังไม่รู้คำตอบเลยนี่
ของชนายเปล่า
ของกูอะ
อะไรมึงอยู่ไหนชะไน
เฮ้ยไม่ได้มองหน้ามันนะเว้ย
กลับ กลับมาแล้วกลับมาแล้ว
เดี๋ยวชะไน
อ๋อแตกกระจายแล้วบอกเลย
ไอไอ
กูกลับไปยังยุคเหล็ก
โดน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 
สวย จบละ เดี๋ยวค่อย
อุ้ยชิบหายแล้ว
ตามเพิ่ม ให้มันลงมาเดี๋ยวให้ลงมา
มา
ดิ้นอยู่นั่นมังกร
ขอบคุณมาก
เอา อุปกรณ์ไม่ลง
มันรู้อ่ะ
ได้แค่นี้ชะไนโทษที
โอเค
โอเค
เดินมาท้องฟ้าไม่
เจ็บเจ็บเจ็บยังวะ
ลงมาแล้ว
ใช่เกือบตาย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 
เจ็บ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 
กู
อุ้ยโอ้ยโอ้
ได้อัพระเบิดไปได้
อุ้ยอุ้ยกูตกกูตกกูตก
ปิวเลยดู ปิว
ชนะอีกแล้ว
ไอ้แล้วกูไม่มี
ปิวเลย
เหล็กทำน้ำเลย
ใช่ ได้
ทำอยู่ใช่แล้วกูไม่มี น้ำกูไม่มีเพชรน้ำ
เย้
อยู่ก่อนแล้วกัน
เออตีอีกรอบนึง
แม่งตีระยะไกลไม่ได้ด้วยเลย มีธนูเลยอะ
โดนโดนโดน
เออ
บินไวจังวะ
ชุดไก ชุดใครกันระเบิดบ้างฮัลโหล
กูมีกันระเบิดแค่อันเดียวก็คือหมวกกู
ชุดผมกันระเบิดเนาะ
เฮ้ยใครได้คลิกที่เตียงนี้ดิ ขอคนที่มีกันระเบิดนะ
เอ้ยจริงๆแล้วก็เราสามารถกด
ขอคนที่มีกันระเบิดนะ
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
กันระเบิด กดกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตายละตายละ
ระเบิดได้ในการ
มันต้องกดนอนหรือกดทุบนี่
กดนอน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 
เฮ้ยเดี๋ยวกูยังตี
เอาเหี้ย
วิ่งจะมาแล้ว
มาเดี๋ยวทำให้เดี๋ยวทำให้ดู
อุ้ย ยังไม่ตาย
กูตีได้ไม่กี่ทีเอง
เออนะ อ่ะ
เฮ้ยแม่งจะตายแล้วเหรอวะ
เดี๋ยว
อ้าว
สวย
อ้าวตายแล้ว
อะไรวะกูตีได้สองทีเอง
สวยผม
ไอ้ใครตีกูว่าไม่ตีให้หน่อยตีให้หน่อยตีเองตีเอง
อุ้ยเวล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 
เวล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 
โอ้ยตี Enderman หน่อย
เฮ้ย
Enderman มันจะล่อกูแล้วเนี่ยช่วยตีหน่อย
อืม
ไอ้มาตักน้ำช่วยผมลงทีผมไม่มีน้ำนี่ผมอยู่ตรงนี้นี่
โอ้ยกูจะตายแล้ว
นี่ที่ผมจุด TNT อยู่นี่
เฮ้ย Enderman มันจะล่อกู
หนึ่ง
Shit.
อยู่
Here we go again.
เอา Enderman ไป <laughs> กลับบ้านกลับโลกแล้ว
มาแล้วเว้ยกับโบเขา
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาผมกลับมาก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวมารับผมก่อน
ใคร ใครมีท็อตมาใครมีท็อตมั่ง ใครมีท็อตป่ะ
อ๋อ
มันต้องตีให้ warp ก่อนทีหนึ่งป้าแล้วก็ค่อยวางท็อต
ใช่ใช่ใช่
เออใช่ตีให้ warp ก่อน
กูมีท็อตอยู่อันหนึ่งอะ
อันนี้
ตู
ไอ้แค่
เอา
นมา
แต่ของ
วับแล้ววับแล้ว
แล้วน้ำใครนี่อ๋อ
นี่อ่ะตีตีตรงสองแสง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว โอ้ย
ตีเลยรอเลย
น้ำหนึ่ง ติดน้ำ
อ่ะ
มันจะไม่ติดน้ำเหรอ
น้ำใคร วางใครวางวะ
น้ำ
เออแล้วก็วาง
อืม
วางท่อนเลยวางท่อนเลยเดี๋ยว
ท็อตไว้นะ
อันหนึ่งรอน้ำก่อน
ตีให้ อ่ะ
ปิ้ว
อ่ะ
นี่พูดใช่ไหมเลย
โอ้ยขอ
อ่ะ
achievement หน่อยครับ
เฮ้ยขอเลยขอได้ขอได้
อ่ะหยิบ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 
ยุคใหม่ครับผม
เออได้แล้วเอาไป
จับเราไว้รู้จับไข่
เฮ้ย
วัยรุ่นจับไข่อะจะติดเหลืองไหมเนี่ยขอหน่อยขอหน่อยขอวัยรุ่นจับไข่เลย
ไอ้เหี้ย
เออรู้จับไข่
อ๋อรู้สึกไม่ค่อยคุ้มเลยว่ะ
ไข่เอนเดอ ร์โอ้คิดอะไรมาก
แม่งรู้สึกไม่คุ้มเลยว่ะ
รุ่นจับไข่อาตัวละไป
ไหนขอไหนขอหน่อยเดี๋ยวดูสิ เอาไข่อยู่ไหนอะ
อ้าวไอ้เหี้ย
อยู่นู่น
ทางก่อนนะวะ
กูต้องกลับว่ะเพราะว่าของกูไม่มีเลยตอนเนี้ย
ไม่ทำทางก่อนทำอะไร
ใครตายเนี่ย ใครตาย
กูตกเสาตายกูเรียกมึงหลายรอบมึงไม่ยอมเอาน้ำมาลง
ไหนไหนไหน
โอ้ยไม่ได้นะชนะใหญ่แซง
ใช่ไหม
การตายของผมไม่ได้ไม่ได้
<laughs>
It's the motherfucking D-O-Double G. Snoop Dogg. You know I'm mobbing with the D.R.E.
เย็ดแม่เว้ยเลยเหรอ
แต่ไอ้กี้แม่งเข้าไปเก็บไม่เอา
ไอ้เก้
กี้แม่งเอาสปอน
อ่า
เป็นคนเยอะไอ้ เอ้ยมันใช้ไอ้เอ็นเอโพนะ
ไอ้เหี้ย
โอ้ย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 
เหี้ย
กูมีกูมี
โอ้ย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 
ชิบหายละกูลอยเลย
ยกสิ ยกได้
เออกูลอยเลย
อืม
เดี๋ยวพี่
ลอยเลยเหรอพี่
เดี๋ยวพี่อย่าเพิ่งลอยพี่
<chuckles>
เสร็จเยอะก็งี้แหละพี่
กูก็ <laughs> โอ้ย
พี่เติมเยอะอะพี่
กูลอยไม่หยุดเลย
พี่เติมเยอะอะพี่
เดี๋ยวตอนนี้พี่ขอร้อง
ลาลาลาลอยลาลาลาลอยลาลาลาลอยอะ
เออ
โคตรเสียวตกอะ
เพิ่งฟังเมื่อตอนบ่ายนี่เลย
จะพาเธอลอย
เฮ้ย ไอ้ตูนกูยังไม่เจอ2043เลยอะตูน
เฮ้ย
อุ๊ยตรงนี้แม่งมันบวกเว้ย ต้องหา Z ก่อนไหมอะ
เหรอคือลบ
หา Z ก่อนให้ได้ก่อนดู Z เยอะ
105
Z เยอะเลย หรือว่าไม่
ปาไปเลยแล้วกัน
เดินมา 400บล็อกแน่ๆไอ้เหี้ย
หรือว่า
เนี่ย
เดินมา400 บล็อกละ
เออ
ปีก
โอ้ยมียาด้วย อะไรเนี่ยยาฮิว
เฮ้ยอย่าบอกนะว่าเจอไอ้นั่นแล้วอะ
อะไร
ตื่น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 อันนี้ฟิวเอายังนี่
อันไหนอะ
ปีกที่ในตัวฟิวมียัง
นี่
อ๋อฟิวมีแล้วงานของนี้ของกู
ยัง
ก็เฉียง
เอ้ย
กี้ไปทางนู้น
ไปทางไหน ปอนนะโอเคปอนเจอละ
เหมือนย้อน
Turn off by niche
กลับ เหมือนย้อนกลับเลย
โอ้ยรองเท้าดี
แล้วเรากลับไงอะ
บินกลับมา บินกลับ
บินกลับ
กับ บินเป็นใช่ไหมฟิว
ไม่เป็น
กด spacebar สองครั้ง
spacebar ทีนึง
<laughs>
กลัวมันหม่งโลกอะ
เออ
ให้บอกโลก
ก็ถ้าปล่อยอะ
เนี่ยได้เนี่ยฟิว ถ้าปล่อยก็มอง
<laughs>
105
ใช่ไหมเหมือน
โอ้ยฟิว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 
เอ้ย
น่าเจอแล้ว
เออโอเค
จากกี้เจอแล้ว
เกือบหม่งโลกอะ
นั่นบินไปหาเลย
พี่ชาย ไป <chuckles> อุ้ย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  นั่นแหละอุ้ย
พี่โหดจัด เว้ย ขอจับหน่อยขอจับปีกเดี๋ยวครับ
ขอจับขอจับ
เอง
จับนะขอจับหน่อย
เออ
ก็จับปีก
<chuckles> ขอจับปีกหน่อยครับ
อุ้ย
เอ๊
ขอหน่อยขอหน่อย
แล้วโดนขอด้วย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 
ฟ้า ขอจับปีกหน่อยครับวัยรุ่น
ขอด้วยขอด้วย อุ้ย
สกายเดลิมิต
อุ้ย ไหนสิ
วัยรุ่นขอจับปีกนะครับ
เอออ่า
ให้กีให้กีจับ
เออ
จับปีก
นะครับขอนะครับ
ไหนนะเนี่ยแต่แอดวานซ์มันคนละคนเลยเนี่ย
นี่ ดอกไม้ซากุระเขาก็มีสีเหมือนกัน
นี่ได้ปีกแล้วอีกอันหนึ่ง
ได้เวลาฮีโร่ กลับไปทวงคืนของ
โอ้ย ดาบเพชรตัว Brain of Arthropod โอ้ยกับหมวกดีว่ะเก็บไว้เถอะ
ฟิวฟิวมีฟิวขอหน่อยดิฟิว
อะไรอะ
อยู่ไหนอะออกแล้วเหรอ
ยัง ดูไอ้นี่อยู่เลย
ขอ ขอจุ
ยังไม่จบเลย
ขอ เชงเกอร์บ็อก
ดูจริงกับฟิล มีน่าดูวะ
ดูอะไรนะมันดูอะไร
ไม่แล้วมันออกไงอะ
กด ESC
ข้าว อ้าว ไม่บอกอะ
นะ
บอกแล้วก่อนแล้วนี้สองรอบแล้ว
เยอะแยะบอกเยอะแยะ
อืม
ฟิวโดนหลอกอะฟิวโดนต้ม
ไอ้ฉันได้ก็พูดกูก็พูดเมื่อกี้
ใช่อะ
อืม
ฟิวโดนต้ม
ตอนนี้อยู่ช่ว
ปักตัวเองก็ได้
งประมูลครับใครให้มากกว่าผมให้ปีคนนั้น
เนี่ยไม่มีแล้ว
ช่วย
<laughs> บิดแข่งกับไอปอนได้นะ
เอ้ยผมขอ
บิดแข่ง
เอา เอา nothing เดี๋ยว
<laughs>
เออบิดเท่าไรตูนเองบิดเท่าไร
เอาบิด
บิดบิด
เป็นล้านเลยเหรอ
เริ่มต้นที่50 บาทครับ
เฮ้ยโอ้ยบิดเหรอ
บิด
บิดหายเลยอะ
ได้
<laughs> บิดหายไปเลย
บิดไม่อยู่แล้ว เออบิดไม่อยู่แล้ว
ไม่บิดที่แปลว่า บิดที่แปลว่าประมูลไง bidding อ่ะเออ
ไม่ปิดไงบิดไง
บิดแบบหายเลยอะ
ปิดเลยอ่ะ ปิด
บิดแบบไม่จ่ายอะ
บิดเลย
ได้ของปุ๊บไปเลยอะ
โว้ย
<chuckles> ออกเกมหนีเลยอะ <chuckles>
โอ้โห เอ้ยแต่เที่ยวยังไงก็ต้องมาเจอ